เอายาวสละลา
พ่อกะฮักแม่กะฮัก เบิ่งคักคักมีแต่ขี้กะตือ กินยายังกะยังบ่ถือให้มากินยาขี้กะตือกับน้องเด้ออาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นบ่คล่องมือเจ้า
บ่
สะก่อน
นกสะก่อนบ่
เฮ้ย มือยังบ่เลื่อนอยู่ ไป
เบ้ยจอกหนึ่งหูสั้นท่องล่อง
จอกสอง
จอกสองหูสั้นทีลี่ จอกสามนี่ เห็นป้าว่ามันเมียวะ
ยาว ไปได้เริ่มลึกมือเลื่อน โอ้ก็เอาเว้ย เอาคอยกินคอยเล่นพี่น้องเอ้ยบทบ้านเฮา เอาหำตั้งดีๆเลย โอ้ ได้โบกสองโบกมือเลื่อนขึ้นก็พอได้เนาะ
โอ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยกำลังม่วน
โอ้ย มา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 
ขัดจังหวะ
เฮ้ย โอ้ย ผู้ใดโทรมาวะ ว้าย ไผว่าโทรมา โอ้ ไทเฮือนโทรมาตัวนี้วะ โอ้ย ซ้ำนี่ อย่าหัวมันละ
โอ้ย อย่าไปรับ อย่าไปรับ อย่าไปรับ
ต้องรับ เอาวางไว้ดีนะ โทรศัพท์นะ
กำลังม่วนมาหา
เออ เอามา มาวางไว้นี่ โทรศัพท์มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ บ่มี เอามาวางไว้นี่ ผู้ใดโทรมาก่อนน่ะ
บ่มีเด้
เออ บ่มี เอาไว้หั่น เออ มา
โอ้
เออ
มา ยาวซะก่อน
เออ ยาวซะก่อน มันจะม่วน
จบ โอ้ ข่อยยกก่อน ข่อยลืม
เออ เอา ยก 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 มื้อนี้บ่เมาบ่เซาเลยมื้อนี้ เอา กินอยู่กับนี่ บ่ต้องเมือบ้านเฮา เอาให้มันเมาเลยมื้อนี้
บ่ได้ว่าสิเมือเด้
เออ บ่ต้องเมือ
ข้อยบ่ได้มักเหล้า แต่ว่าน้ำเมามันเฮ็ดให้ครึกครื้น พอได้ที่หน้าเป็นสีเหมือนความมันซื่อกันมาเริ่มอีกครั้ง เพื่อนพ้องนั่งล้อมวงกัน เรื่องราวขำขันทั้งเรื่องเก่าข่าวหลัง แม้ว่าเหล้าบ่แม่นแนวทาง แต่ช่วยลบเลือนบางอย่างที่คอยรบกวน ข้อยบ่ได้มักเหล้า แต่ข้อยมักเมา มักบรรยากาศล้วนล้วน ได้เว้าคุยนัวหัวมาม่วน บรรยากาศมันชวน ได้ฮ้องรำทำเพลง เอายกยกยก โอ้ย ม่วนหลายๆ เอาเสี่ยวตำจอกตำจอก ข้อยเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้ บางเทื่อเหล้านี้มันก็มีความหมาย ได้สุดในหัวในห้องหาย พอได้ระบายความในใจสู่กันฟัง
อ่ะ เดี๋ยวจะเข้ากลับมาจากใจกัน อันยาว โลกนี้มันโสภาอีกแล้ว
เอา บ่ต้องเอาไวปานนั้น เอาพอดีงามๆ ม่วนๆ เออ มันยังม่วน ฟัง ฟังม่วนๆ เลย อ่ะ ลำเพลินดีดสนองตับๆ เลย
โอ้ ม่วน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวยังอีก
โอ้ย โทรศัพท์ โทรศัพท์มานั่น
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ใดวะโทรมา โอ้ย เมียอีกแล้ว
ขัดจังหวะไง เจ้าก็ได้ วางไว้นี่
บ่ต้องรับแม่นบ่
บ่ บ่ บ่
เออ ดีแล้วล่ะ เอ้า บ่ต้องรับดอก ซ้ำเมียซื่อๆ สิไปรับเป็นหยัง
เสียลมณ์
กินเหล้า เออ เสียลมณ์ เสียลมณ์ เอาแน่ เอาแน่วะ
ขัดจังหวะกัน
โอ้ย มา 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 เออ บ่เมา บ่นอนพร้อมมื้อนี้ เอาอยู่นี่ล่ะเฮา
สอดแจ้ง ไอ้ไปเขียนข้างดำไปที่จำบ่ได้ปาน ได้ โอ้โห ยาก ยาก
เฮ้ย เอาแต่ผู้ใดสิโทรมา บาดนี้บ่ได้สนใจแล้ว
ยาว
ม่วนอย่างเดียวเฮา
ไปเฮากัน
นะ พ่อใหญ่แสง
โอ้โห
ม่วนแล้วมื้อนี้ พ่อใหญ่แสงม่วนแล้ว
เหล้าเข้าปากนี่ใจใหญ่
ว้าย เออ เว้าแล้วกะ เมียเจ้าเป็นคือเมียข่อยบ่
เป็นแนวใดอีก
โอ้ย จังซี่ล่ะ เฮากำลังสิมาม่วนจังซี่นี่ มันสิโทรมาอยู่บ่เซานี่
โอ้
เออ เป็นคือกันบ่
มันตายเดียวนำกันคักนะบ่
โอ้ย เฮ็ดจังได๋วะ เมียนี่ คันแม่น ห้วย เว้าพื้น คันบ่คาลูกคาเต้านี่ ข่อยปะแต่โดนเลยเด้ เว้าพื้นเมียนี่
นี่แหละ
เออ
ย้อนความผูกพันกับลูกกับเต้าเนี่ย เมียมันบ่เท่าใดเด้
แม่น ซ้ำเมียนี่ โอ้ เอาไปไว้ทางหลังพุ้น บ่ต้องให้มันมาอยู่กับเฮาเลยก็ได้ ซ้ำเมียนี่
เบิดเท่านั้น
เออ แต่ว่ามันเป็นห่วงลูกห่วงเต้าเด้ กว่าสิมาอยู่จัง
นี่แหละ กว่าสิทนอยู่ก็ได้
จังซี่แล้ว ข่อยนี่บ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟังเลยเนาะ ว่าลูกเมียข่อยเป็นจังใด เป็นจังใด แต่ว่ามื้อนี้ข่อยเหลืออดเหลือทน จังว่าข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังนี่ล่ะ
ระบายกันฟังล่ะ มันจังสบายใจ
แม่น เออ คันบ่เฮาบ่ระบายให้กันฟังนี่ ห่วย อกนี่แหล้วมันสิแตก แม่นบ่ได้เนาะ
แม่น เออ ถ้าเฮาได้เว้าได้คุย ได้เว้าได้จา อันใดมันอัดอั้น มันสิโล่ง มัน
เว้าพื้น
ปล่อย
เว้าพื้น ยายอยู่เฮือนหั่น เมียข่อยนี่ล่ะ เออ ใส่ก็ใส่เป็น จ่มก็จ่มเป็น ด่าก็ด่าเป็น แบบนี้เขาบ่เอิ้นว่าแม่ศรีเรือนเด้ แม่นบ่ เอิ้น
เขาเอิ้นแบบใดฮะ
ห้วย แม่ฮกเฮือน ฮกไปเบิดคู่อันคู่อย่างอะโลด ฮกฮอดความเว้า แม่นบ่เจ้าว่า
แม่นอยู่ดอก
เออ โอ้ย เว้ามา
ติงคิงก็ยาก
เออ ติงคิงก็ยาก เว้ามา โอ้ย กินเหล้าอีกก่อน
มันบ่เปลี่ยน มันบ่ไอ้เว้นช่องว่างให้เฮาเฮ็ดหยังได้จักอย่างเด้ จะว่ามันฮกคักนี่วะ
แม่น
เฮือนซื่อๆ ซุนี่
โอ้ย คันฮู้จักว่าจังซี่แต่โดนนี่ โอ้ย ข่อยมาสิเอาเมียนี่ ตั้งแต่กี้นี่ โอ้ย มันคืออยากได้แฮงแท้เหรอ
เดี๋ยวเพิ่น คนในอยากเข้า คนนอกอยากออก โอ้ อัน
คนในอยากเข้า คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า โอ้
เอาตัว
โอ้ อ่ะ เอา ยกเลยเฮา
แต่ว่านี่ พ่อใหญ่แสงนี่เป็นคนที่บ่ย้านเมียนี่
โอ้ย ชาติเสือนี่ ข่อยบ่เคยย้านเด้เมียแหม
นั่น
เฮาต้องเอาไว้ เก็บเงียบไว้ คือชาติเสือนี่ เฮาต้องไว้ลาย แม่นบ่
แม่น
เออ แต่ว่าชาติชายนี่ ต้องไหว้เมียเด้
จะไหว้ประจำเลย
ห่วย บ่ไหว้บ่ได้เด้ คันเฮาบ่ไหว้นี่ มันสิจ่มสิเว้าอยู่บ่เซา สวัสดีครับ โดนแล้วสิไปไสก็ได้
แต่ปกตินี่เมียนี่ยามสินอนเกี่ยวดอกตูดบ่กล้าตีนผัวเด้ ก่อนนอนปกติ
ว้าย
ผู้หญิงแม่ญิงเนาะ
โบราณเขาเจ้าเฮ็ดถือเคล็ดมันเป็นจังซั่นแล้ว โอ้ย คู่มื้อนี่อย่าสิเว้า อันนายเอ็นข่อยสิเว้าให้ฟัง คู่มื้อนี่ อันผัวเมียนี่มันบ่ค่อยนำกัน แม่น จังได๋จังว่าจังซั่น
เออ
โอ้ย ผู้ชายเฮานี่มันก็เอาหลายเมียแม่นบ่ล่ะ ผู้หญิงเฮานี่มันก็เอาหลายผัวแม่นบ่ล่ะ
โอ้
มันเลยบ่ตายนำกัน จักตายนำผัวใด จักตายนำเมียใด
โลกนี้ไม่แน่ไม่นอนเป็น
เออ เจ้าว่าบ่ ซ้ำโป้มือนี่มันก็เอาแล้วผัว รถสิแข่งเขียดจะหน้าได้เดี๋ยวนี้
เออ เขียดจะหน้ากับ
ว้าย
หลายลูกหลายเมียกันบ่เขียดจะหน้า
ว้าย มันก็หลายลูกหลายเมียตั๊ว มันเอาแต่น้อยเนาะ เว้ากันบ่เข้าใจกันก็ปะแหละ เจ้าว่าบ่
ปะแล้วก็เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่แล้วก็ปะอีก
เอาใหม่แล้วก็ปะอีก จังว่าข่อยว่ามันบ่ได้นำกันคือจังผู้เฒ่าโบราณเด้ แม่นบ่เจ้าว่า เจ้าคิดเบิ่งคักๆ เด้
บางครั้งก็เดียวดายเด้เนาะ
นั่นแล้ว ผัวเมียคันหลายคนนี่ หาจังหนึ่งก็ดี หาจังหนึ่งก็บ่ดี มันเป็นจังซี่ ข่อยสิเว้าให้ฟัง
เป็นไง
อันแนวมันดีข่อยสิเว้าให้ฟังเด้อ คือเฮาไปหาอยู่หากินจังซี่ มันสิได้ห่อแจ่วหลายห่อ เมียหลายคนนี่สิได้ห่อแจ่วหลายห่อเด้ แต่ว่าคันแนวมันบ่ดีนี่ ผู้นั้นก็สิเอาให้ ไปเอานำผู้นั้นก็ได้ ไปเอานำผู้นี้ก็ได้ เอาไปเอามาบ่ได้จักห่อ
โอ้ย ย้อนจับปลาหลายมือ
นั่นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ไปจังซี่ล่ะเฮา ทนป้อยทนด่าไปจังซี่ล่ะ เนาะ
เอาซั่นบ่
ห้วย ก็เอาจังซั่นตั๊ว สิเฮ็ดจังใดซั่น เว้ามามัน เหลือใจไหม
เอา มันปวดหัว
เออ
ม่วนๆ กัน
ตีพิณม่วนๆ นี่เฮามา เอา ตีกลองก็ได้ เจ้าตีกลองก็ได้ มา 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 ก่อนสิดีดพิณ อ้าย เอาเพลงหยังนอดีนอ
เว้าพื้นเมียแล้วมันเสียอารมณ์
เว้าพื้นเมียมันเสียอารมณ์คือว่าน่ะ
ขัดจังหวะ
เอาเพลง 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 เอาลำสะระแอเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
บาดนี้ เอาเพลง เอาเพลงซะก่อนเฮา เดี๋ยวข่อยสิลำสะระแอ เจ้าอย่าฟ้าวตีให้ข่อยขึ้นก่อนข่อยสิดีดบ่ถืกเจ้า
โอ้ สะระแอ
เออ เออ
เอามือพิณเอาเสื้อเข้าใน เอานั่นออกนอกสะระ
เชิญสะระลา
อันโทรหาบ่รับนี่นะ
เอา
อันโทรหาไผก็บ่รับจักคน
ห้วย รับจังใด กำลังมีความสุขเนาะ หาเว้า
แล้ว
เฮ้ย มาขัดจังหวะเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ กำลังม่วนแหม
อิหยัง น้ากับพ่อลุงเหรอมานั่งกินเหล้าอยู่นี่
เอากินเหล้าตั๊วเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็อย่าให้กูมีแต่ความทุกข์หลาย ให้กูปลดปล่อยแหน่แม่ เห็นว่าก็ได้เนาะ ในเห็นเนาะ
แม่น เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเว็นก็ให้พอได้ม่วนได้หัว
เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเว็นก็ให้เฮาปลดปล่อยแหน่แม่ เห็นว่าก็ได้ จักสิโทรหาอีหยังเว้ย
เอ้า ก็โทรหาตั๊วพุ้นน่ะ ไปเว้าความกันอยู่พุ้นน่ะ
เอ้า เว้าความอีหยังอีกเดี๋ยวนี้
โอ้
ลูกชายหล่อพ่อกะฮักแม่กะฮัก เบิ่งคักคักมีแต่ขี้กะตือ กินยายังกะยังบ่ถืก ให้มากินยาขี้กะตือกับน้องเด้ออ้าย ถ้าอ้ายลองมาลองแล้วสิฮู้ น้องสิเป็นคือหมู่ บ่ตั๋วดอกอ้ายบ่าว ย้านเด้ ย้านใจอ้ายนั้นบ่เอา อ้ายเป็นผู้บ่าวสิบ่กล้าอีหลีบ่ หอยกิ๊กกี้ หอย กี้ หอยกิ๊กกี้ คือยาดี หอยกิ๊กกี้ แก้ขี้กะตือได้ หอยกิ๊กกี้ หอยกิ๊กกี้ กินดีเด้อ้าย ถ้าบ่เชื่อให้มาลองกินเบิ่ง บ่ตั๋วเด้อ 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 เฮ็ดคือหมู่เด้อ ฮักคือหมู่ น้องบ่ได้ตั๋วเด้อ คักเด้อ้าย คักเด้อ้าย มักบ่อ้าย ลูกชายหล่อ พ่อกะฮัก แม่กะฮัก เบิ่งคักๆ มีแต่ขี้กะตือ กินยาหยังกะยังบ่ถืก ให้มากินยาขี้กะตือกับน้องเด้ออ้าย ถ้าอ้ายลองมาลองแล้วสิฮู้ ลาสิเป็นคือหมู่ บ่ตั๋วผู้บ่าว ย้านเด้อ ย้านแต่ใจอ้ายบ่เอา เจ้าเป็นผู้บ่าวจะบ่กล้าอีหลีบ่ หอยกิ๊กกี้ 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 คือยาดี หอยกิ๊กกี้ แก้ขี้กะตือได้ หอยกิ๊กกี้ หอยกิ๊กกี้ กินดีเด้อ้าย ถ้าบ่เชื่อให้มาลองกินเบิ่ง บ่ตั๋วเด้อ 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 เฮ็ดคือหมู่เด้อ ฮักคือหมู่ น้องบ่ได้ตั๋วเด้อ คักเด้อ้าย คักเด้อ้าย มักบ่อ้าย คัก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 เด้อ้ายต่อ เฮ็ดคือหมู่เด้อ เฮ็ดคือหมู่เด้อ